วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับตึกต่างๆ ภายในศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุชลประทาน มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒตามกันมาเลย ที่นี่เรามีบริการ shuttle bus รับส่งผู้รับบริการจากหน้าโรงพยาบาลไปยังอาคารผู้ป่วย ยี่สิบ ชั้น นั่งสบายๆ ไม่ต้องเดินไกลๆ นั่งชมวิวสวยๆ กันไปได้เลยค่ะ มาเริ่มกันที่ตึกแรกค่ะ อาคาร แปดสิบ ปีปัญญานันทะ ที่กำลังเตรียมความพร้อมเปิดให้บริการเร็วๆนี้ ไม่นานเกินรอ ถัดไปจะเป็นอาคารปัญญาภิรมย์ใครอยากสวยสุขภาพดีตรงมาที่นี่เลยนะคะ มาถึงตรงวงเวียนดอกบัวแล้วมองไปทางขวามือจะเห็นตึกปัญญาเทศาภิบาล ส่วนตรงหน้าเราก็คืออาคารผู้ป่วย ยี่สิบ ชั้น บอกเลยค่ะว่าอาคารใหญ่ตระหง่านสุดๆ ส่วนอาคารสีแดงมีบันไดเยอะๆที่เห็นอยู่นี้คืออาคารเรียนและปฏิบัติการ และยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ โรงพยาบาลของเรามีอาคารจอดรถถึง เจ็ด ชั้น เพื่อรองรับผู้มาใช้บริการ และยังมีอาคารหอพักบุคลากรและนิสิตแพทย์ ที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน เรียกได้ว่ามาใช้บริการที่นี่ทั้งสะดวกสบายและก็ครบวงจรจริงๆค่ะ แล้วคลิปหน้าจะมีอะไรดีๆมาแนะนำกันอีก รอติดตามกันได้เลย